ใช่แต่ว่า มุมสวยมาก สวยมากแล้วข้างล่างที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คน อุ้ยมีประตูฮ่องเต้ด้วย <laughs> น่ารักว่ะ เฮ้ยเฟิร์นน่ารักนี่เปิดประตูได้ด้วย อ๋อเนี่ยเหรอเออเหมือนเยาวราชเลยอะ เหมือนจริง
ลงแล้วลงแล้วคือว่าลงแล้ว
เฮ้ยกลับด้านปะ
เฮ้ย
เหมือนกูจะทำกลับด้านเลย เยอะมาก โอ้ โคตรเยอะ
เยอะเหนื่อยด้วย
เยอะมากไม่แล้วแต่ละอันมันมี layer ไม่ซ้ำ กูชอบอ่ะกูว่าถ้าเย็นกว่านี้ น่าจะโตอินเต็มเมืองตรงเนี้ย ตรงทางเดินแล้วคนแต่งตัวปกติแบบเราจะผิดปกติทันที แต่คนเยอะมาก คนเยอะมาก เดี๋ยวเราออกจากจุดนี้ก่อน นะ เมื่อกี้เพื่อนรักบอกว่าข้างหลังเป็นแบบเส้นที่ยังไม่แมสแต่ว่าหน้ามาเดิน เดี๋ยวกินขนมขนมก่อนแล้วค่อยไปเดินย่อย เฮ้ย10 หยวนเองอะ magnet ซื้ออะไรเยอะแยะวะ ไหนดูก่อน40 บาทอะเออ เนี่ยตรงจีนมากเลยอะอันนี้ทรงติดจุเอียะ เนี่ยอันเนี้ยติดจุเอียะมาก อ๋อเนี่ยเหรอเออเหมือนเยาวราชเลยอะ เหมือนจริง เข้ามาแล้ว คนเยอะเหมือนเดิม โอ้ยโอ้ย น่าชนต้องชน ไม่บอกใคร เลี่ยง อ๋อขึ้นไป ข้างล่างเต็มค่ะ โอ้ my god ทุกจุด คนเยอะมาก อ๋อเราต้องนั่งรวมกับคนอื่น ได้แล้ว รวมกับคนอื่นเล็กน้อย อึ๊บ เอาอะไรดีอ่ะ เออมีรสมะม่วงด้วยเว้ยน่ากินอ่ะ เป็นร้านที่เก้าอี้ดนตรีสุดๆลุกและเสียม้า สั่งแล้วของฉันเป็นน้องมะม่วงของเธอเป็นถั่วแดง อันนี้18 หยวน น่าจะพอๆกัน
พอๆกัน
โอเคไปเริ่ม อร่อยดี ดีนะที่สั่งแบบเย็นอ่ะ มันไม่ได้เย็นเจี๊ยบอ่ะกำลังดี ชั้นหนึ่งยังคนเยอะเลย
往里面站哦，对，往里面站几位啊？楼上有吗？上面也是要等啊。
อึบอึบอึบ คนเรามาเดินย่อยก่อน ตรงนี้ เดินรอไปสะพานพระจันทร์ อ๋อเนี่ยเหรอ มุมย้อนกลับไป เออ ถ้าเขาเปิดไฟตอนกลางคืนน่าจะสวยนะ แต่เราเดินย่อย เนี่ย แต่ว่าไอ้ร้าน อะไรนะ magnet อะ กูซื้ออีกแน่เลยอะขอดูแป๊บนึง อุ้ยมีประตูห้องเต้ด้วยอะ <laughs> น่ารักว่ะ เฮ้ยเฟิร์นน่ารัก นี่เปิดประตูได้ด้วย ได้มาแล้วทุกคน อันนี้เท่มาก อันนี้เป็นพัดเว้ย พัดเปิดปิด <laughs> น่ารักดี แล้วก็อันนี้เป็นประตู ติดตุเอียเวอร์ เดี๋ยวทุกคน การตลาดเสื้อผ้าที่นี่ค่อนข้างน่ากลัวมาก ถ้าเราถูกตาต้องใจร้านไหนหรือตัวไหนปุ๊บ พนักงานจะเข้าชาร์จเราอย่างไว แล้วเราจะโดนดูดเข้าไปในร้านอย่างรวดเร็ว เช่น คุณคนนั้นค่ะ <laughs> วิดีโอ Yeah, you can say hi. <laughs> มุมนี้ไงเพื่อนรักถ่ายรูปปะ
เออถ่ายเปล่าๆแล้วกัน
เออ ได้ นี่จะจุดสแตมป์ของเพื่อนฉัน เข้าไปข้างในได้เลย
อีชามา อ๋อเจอ
อ๋อ ได้ เออ มีจุดสแตมป์เอาเลย
เอาเลยเราว่า
เอาเลย เอาของวางก่อน เดี๋ยวฉันนั่งเฝ้า
เดี๋ยวละ
ไปต่อ เฮ้ย ข้างในคนเดินเยอะนะ มึงเราเข้าไปเดินข้างในไหม มันไปได้เหมือนกัน
ก็ขึ้นกันเนาะ
เดี๋ยวขอถ่ายมุมถนนนี้ก่อน ตึกนี้ดูน่าเข้า เพื่อนรักบอกว่าน่าจะมีสแตมป์เข้าไปดูก่อน น่ารักอะไรก็ไม่รู้
พี่นี่ของแน่ๆเลยอ่ะ
อ๋อ ตัวปั๊มเหรอ เอ้ย นี่ไง นี่ไงเพื่อนตัวปั๊ม
นี่
นี่ เออว่ะ ตัวนี้ก็มี
Oh my god
โห
โห
อ๋อ จ่ายตังค์ปะ Pay to get a stamp นี่ไง
ใช่
โห แต่เยอะมาก เธอเลือกได้ตามใจชอบ เยอะมาก ถูกใจไหม
ถูกใจมากค่ะทุกคน
<laughs> โอ้ย ฝั่งนี้ก็มี เพิ่งเห็น โหเยอะมาก
เรายังมีเวลา
ไม่ มึงทำเลย
ใช่กูต้อง
เออ เอาเลยตอนเนี้ย เรามีหน้าที่นั่งรอค่ะ เพื่อนรักกำลังมีความสุขอยู่กับสแตมป์รอ ไปจ้ะ รูปนี้2 หยวน
มันพอดีมาก
จัดบล็อกให้ตรง
รู้แล้วอ่ะ ปั๊มได้เลย
กูเป็นคนปั๊มเหรอ
เออเนี่ยกูจับเนี่ยแล้วก็ลงมามุมเนี่ย
มึง layer ไหนแล้ว
สามสามต่อไปสาม เอาเข้าเออเออเออ
อย่างนี้ถูกไหม
ถูกลงเลยลูก <laughs>
ไม่เห็นมีอะไรลงไปเลยวะ
ลงแล้วลงแล้วคือว่าลงแล้ว
เฮ้ย กลับด้านปะ
เอ้ย
เหมือนกูจะทำกลับด้านเลย
ก็ดูจะถูกแล้วนะเพราะว่าอีนี่มันลงมาอย่างงี้
อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว กังวลไว้ก่อน ได้แล้ว เออ กูมองไม่เห็นขอบ
อ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยลึกไป
ใช่ป่าวะน่าจะใช่
ลึกไปไหมอ่าได้แหละ
น่าจะใช่นะ เอ้ย ใช่
เฮ้ย
ใช่ปะวะ มันเหลื่อมไปนิดนึง
ใช่ เดี๋ยวมันไม่เป็นไร
นิดนึง เออ แต่สวยมึง
สวย
มันสวย
สองหยวน <laughs> อ่าอย่างสุดท้ายไปเลย ว้าว
งาม
งามมาก
<laughs> งามพะยะค่ะ ไปต่ออย่าหยุด อันนี้อันที่สองแหละ อันนี้กี่หยวน
16
16 หยวน
หยวนสี่อันตกอันละเท่าไหร่อะอันละ10กว่าบาทปะ
สี่ สี่สี่ 16ไง อันละ4 หยวน
อ่ะอันละ4หยวน
ใช่
ก็อันละ20 บาท
โอ้ เอาให้เต็มที่เลยเพื่อนรัก แต่ลายนี้2 หยวนเอง ลายนี้ถือว่าไม่แพงอ่ะ และสวยด้วย
กำลังคิดอยู่
อันนี้คือแถวละลายเลยใช่ปะ
ใช่
เอาเลย เต็มที่จ้า ดีนะที่ตรงนี้มีเก้าอี้ให้นั่งอะ มีความสุข สุดๆ ไหนโชว์ โอ้ไหนนะ อ๋อ
บทที่ไปมา
อ่ะโบะที่ไปมา มีอะไรโอ๊ยโอ๊ยมืออ่อนแรง อืม อืม โอ้ สวยนะ ทุกคนเราได้ออกจากแหล่งสแตมป์สักที ตอนนี้หน้าเพื่อนรักฉันมันอิ่มความสุขจนล้นออกตาไปหมดละ ไปเดี๋ยวเราจะไปยงชิ่งฝางกัน สะพานพระจันทร์ของเรา
อยาก อุ้ย
โอ้น่ารักมากเลยอันนั้นนะ
โอ้น่ารักไปดิ ไปดู โอเคเราข้ามถนนได้แล้ว อุ้ย <laughs> เฉียวมาก โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าตรงนี้ เดี๋ยวไปดูร้านหมวกของเพื่อนรักก่อน ที่เนี่ย ต้องข้ามถนนเหมือนเวียดนามอะ <laughs> มีความรู้สึกต้องเหมือนเวียดนาม คือต้องพุ่งมาเลย อ๋อเนี่ยเหรอ เออ น่ารัก หมวกน่ารักมากร้านนี้ แต่ราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ ขึ้นไปดูข้างบนก่อน อุ้ยน่ารักอะมีมุมถ่ายรูปด้วย
ราคาเท่าไหร่
เนี่ย หมวกเยอะมาก มีแต่หมวกจริงๆ แต่ว่าที่นี่เหมือนจะสตาร์ทหมวกแก๊ปอย่างเงี้ย168 หยวน
ใช่
เออ น่ารัก ไปเราไป ยงชิ่งฝางกันจริงๆละ เดี๋ยวเข้าไปตรงนี้ เคยกิน KFC ที่จีนปะ
ไม่เคย
เหมือนเขามีงานกันพอดีเลยอะ อะไรไม่รู้แต่เดินเข้าไปก่อน คนเยอะมาก หรือว่าวันนี้มันเสาร์อะคนก็เลยเยอะ เขาเรียกว่าอะไรนะคอสเพลย์ ใช่ไหม ว้าว Amazing เริ่มเห็นคนแต่งตัวอินเยอะแล้วนะ ใช่อุ้ยมีเรือมาพอดีเลย คลององอ่างมาก นี่น่าจะเป็นทางเข้าไปตรงสะพานพระจันทร์ คนเยอะมาก โตอินก็เยอะมาก ตอนแรกว่าจะลองแต่งบ้างโตอิน แต่ว่าเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้ากันหมดแล้ว คนเยอะมาก มั่นใจมากว่า พอเขาปิดไฟอะสะพานพระจันทร์ไอ้ตรงนั้นอะ
เยอะ
คนน่าจะล้นอะ เฮ้ยอันนั้นน่ารักอะ simple ข้างบนหลังคา น่ารัก มึงอยากได้รูปมุมไหนไหมกูถ่ายให้ เฮ้ย อ๋อ มุมตึกเนี่ยเหรอ อันนี้เขียนว่าอะไรกวางโจวเหรอ
ประมาณนั้น
เห็นคนแห่ถ่ายกันเต็มเลยอะ ใช่ คนเยอะเวอร์ เหมือนคนทั้งเมืองจีนมารวมกันอยู่ตรงนี้ ล้อเล่น เยอะมาก กูชอบอ่ะ กูว่าถ้าเย็นกว่านี้ น่าจะโตอินเต็มเมืองตรงเนี้ย ตรงทางเดินแล้วคนแต่งตัวปกติแบบเราจะผิดปกติทันที สะพานนี้ปะ น่าจะสะพานนี้ แต่น่าจะต้องไปยืนอีกฝั่งหนึ่ง ใช่ ต้องรอให้ฟ้ามืดเขาถึงจะเปิดไฟมันจะได้แบบเป็นมูล มาดูมุมนี้ก่อน เห็นสาวโตอินเยอะดี เนี่ยเต็มเลยทุกคน ทุกคนต้องถือถังหูลู่อะ ทำไมวะ ใช่น่าจะมีสองสะพานเปล่า เพราะว่าใน A-Map อะใน A-Map มันบอกอันนู้น ใช่แต่อันนี้สวยนะ อันนี้ดูมี feeling แบบต้นไม้
แต่ว่าอันนั้นถ่ายออกมาแล้วดูเป็นพระจันทร์กว่า
อันนั้นเห็นชัดกว่า ใช่ อันนี้มีร่มเงา พร้อมใจกันที่จะเป็นสาวแบบโตอินอะจอมยุทธท่องยุทธภพอะไรอย่างเงี้ย เท่
เป็นบ้างไหม
วันนี้ไม่พร้อมอะแต่แบบสงสัยไงว่าแบบ อันนี้ใครรู้ตอบหน่อยก็ได้ คือเราสงสัยว่าสมมติคนที่ตั้งใจมาแต่งแบบแต่งแล้วอะโตอินอะไรต่างๆเขาต้องแต่งหน้าใหม่ถูกไหม พอแต่งเสร็จปุ๊บเราคืนชุด แล้วหน้าเราล่ะ คือเขาจะล้างให้เหรอหรือว่าเราต้องเดินกลับโรงแรมด้วยหน้าที่โตอินจ๋าแต่ว่าชุดแบบสมัยใหม่ งงวะ <laughs> คือไม่รู้ว่ายังไงเขาทำอะไรกับหน้าเรา สงสัยที่หน่อย นางเจอแล้วจ้ะ อยู่ตรงสะพานพระจันทร์นี่แหละ ร้านสแตมป์ อีกแล้ว เยอะด้วย เมืองกวางโจวนี่เขาชอบสแตมป์กันเหรอวะ
คงเหมือนกันอะ มีค่าจะสูตร
49 หยวน4 area ก็คือทั้งร้าน
ไม่ คือ area ละ49หยวน
อ๋อ area 49 หยวน
ส่วนอันนั้นซื้ออะไรก็ได้แล้วก็
โอเค ทุกคน area ละ49 หยวน เยอะมาก
area ละ 49
เยอะมาก ในนี้ลายเยอะมาก นี่น่ารักเว้ย 15.8 หยวน อันนี้ก็ 15.8 หยวน น่ารักอ่ะ อันนี้ดีกว่า อันนี้ฉ่ำสะใจจริง ตอนนี้เพื่อนรักจ่ายไป 49 หยวนก็คือได้ทั้งแผงเลยถูกปะ เออได้ทั้งแผงเลยแล้วนางซื้อสมุดมาเพิ่มอีก ฉ่ำ นอนหลับฝันดีแน่เลยวันคืนนี้ ร้านนี้ใหญ่และเยอะมาก เยอะมากๆมีเป็นการ์ตูนก็มี นี่น่าจะ Demon Slayer ปะ ดาบพิฆาตอสูร เยอะมาก โอ้ โห โคตรเยอะ
เยอะเหนื่อยด้วย
เยอะมาก ไม่แล้วแต่ละอันมันมี layer ไม่ซ้ำ โห เพื่อนชอบก็ดีใจ
คนมาเยอะ
ได้ออกจากร้านแล้วทุกคน ดิฉันจะหลับ แต่เพื่อนมีความสุขแต่ดิฉันจะหลับแล้ว
ๆถ่ายรูปไปหมดแล้วเหรอ
ถ่ายรูปไหนในร้านถ่ายแล้ว
โอ้โห ไม่ธรรมดา
ใช่แต่เราก็ยังมีเวลาอีกเพราะว่าไฟยังไม่เปิดเลยตอนนี้เราอยู่ตรงไอ้สะพานพระจันทร์แล้วไง เดี๋ยวเดินเล่น ต่างๆ เนี่ยเพื่อนมาเร็ว นั่งฆ่าเวลา
ฟองใส่
เออว่ะใส่กระโปรงหรือเปล่า นี่ไง ออกกำลังกายปะ ฆ่าเวลา นี่เราออกกำลังกายตรงไอ้นี้เลยนะ ไอ้ Moon Lake ไม่ใช่ Moon Lake สิสะพานพระจันทร์อ่ะ
มันสิ
เออ Moon Bridge เออ มูฟมาฆ่าเวลาฟ้ายังไม่มืดเลย แต่เขาเริ่มเปิดไฟแล้วนะ แต่ว่ายังไม่มืดก็เลยยังเห็นพระจันทร์ไม่ชัด รอ ตอนนี้กี่องศาเนี่ย18 องศา ไม่หนาวแล้ว อยากถอดเสื้อทิ้งเลยแหละ รอ มิติใหม่มาก ฉันสั่งเฟรนช์ฟราย เขาเสิร์ฟในเข่งว่ะ น่ารักอะ เสิร์ฟในเข่งจริง 18 หยวน 80 กว่าบาท ไป อ๋อ ข้างบนเขามีร้าน อ๋อ ใช่ ข้างบนเขามีร้านแต่งตัว ข้างบน แต่งตัวเต็มเลยทุกคน แล้วก็มีมุมถ่ายรูปตรงนี้
เริ่มเนี่ย
ตรงนี้ นี่สะพานพระจันทร์ โอ้โหคนเต็มเลย เพื่อนคนเต็มเลยเว้ย
ดังนั้นอยู่ข้างบน
ใช่จริงๆข้างล่างอ่ะ น่าจะเห็นพระจันทร์ที่เต็มเสี้ยวกว่าหรือเปล่า อันนี้เดาเอา
ก็ถ่ายรูปให้จบก่อน
เออถ่ายข้างบนก่อนแล้วค่อยลงไปถ่ายข้างล่าง
เพราะว่าผู้คนมัน
มากมาย
มากมาย
ไก่กองนัก หนึ่งสองสามมันติดโต๊ะไปหน่อยเนาะ หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
มึงกับคนเยอะจริง
คนเยอะมาก ต้องเอาขาแหย่เข้าไปนั้น <laughs> แล้วก็กดกล้องลงมาหน่อย
กดแล้ว
พร้อมกับเอียงมาทางนี้
เดี๋ยวเฮ้ย
ใช่ เอายังไงก็ได้ให้มันเห็น
เออ
พระจันทร์ เห็นปะ โอเค ทุกคนฉันว่ามุมนี้สวยมากแล้วไม่ต้องแย่งคนอื่นเลยไม่ต้องแย่งแบบ ไม่มีคนอื่นเลย มีแค่พวกเราจริงๆ แต่ว่ามันอยู่บนร้าน คาเฟ่นะเดี๋ยวเราแปะชื่อคาเฟ่ไว้ข้างบนโอเคป่ะ ใช่แต่ว่า มุมสวยมาก สวยมากแล้วข้างล่างที่เนืองแน่นไปด้วยผู้คน แต่เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างอีกทีหนึ่งเผื่อว่าพระจันทร์มันจะเห็นแบบ แตกต่างกันนิดหน่อยเดี๋ยวลงไปดูอีกทีหนึ่ง ไป ทุกคนคือร้านตรงนี้ <laughs> ตรงเนี้ยข้างล่างเป็นคาเฟ่ข้างบนเป็นเหมยตูโตอิน
อ๋อ อันนี้มันเป็นวิวแบบนี้เลยนะ มันแบบเป็นสถานีเลยนะ
อ๋อ ไอ้ตู้นั้นใช่ไหม
ใช่ตัวนั้นแหละ
ข้างล่างอ่ะ ใช้คำว่าหายใจลดต้นคอได้ไหม มันเป็นวิวนี้เว้ย ปึ้งเห็นไหมพระจันทร์นี่ไงพระจันทร์ แต่คนเยอะมาก คนเยอะมาก
但要换钱吗？
เดี๋ยวเราออกจากจุดนี้ก่อน นะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะออกจาก สะพานพระจันทร์แล้วจะกลับเป่ยจิงลู่สุดที่รัก กินข้าวแล้วก็ทำภารกิจระดับจักรวาลเหมือนเดิม ไปทางซ้าย ป่ะ รออะไรแล้วขุนหวยรอเราอยู่